มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช จัดกิจกรรมระดมสมอง 3 สภาบวก 3 เพื่อกำหนดทิศทางและนโยบายการพัฒนามหาวิทยาลัย ในระหว่างวันที่ 22 ถึง 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ณ โรงแรม สุภารอยัลบีช อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีรองศาสตราจารย์ ดร.วิชัย แหวนเพชร นายกสภามหาวิทยาลัย เป็นประธานในพิธีเปิด ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้สืบเนื่องจากมหาวิทยาลัยมีประกาศนโยบายสภามหาวิทยาลัย พุทธศักราช 2564 ถึงพุทธศักราช 2567 นั้น ครบกำหนดในปีพุทธศักราช 2567 ประกอบกับการจัดทำแผนปฏิบัติราชการในปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 จะต้องสอดคล้องกับนโยบายของสภามหาวิทยาลัย และเพื่อให้การพัฒนามหาวิทยาลัยในระยะ 4 ปีถัดไป เป็นไปอย่างต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชจึงได้จัดทำนโยบายพัฒนาแผนมหาวิทยาลัย เพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนามหาวิทยาลัย สู่การเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น และ Smart University เพื่อกำหนดทิศทางและนโยบายการพัฒนามหาวิทยาลัยต่อไป มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช เตรียมความพร้อมรับการประเมิน iJAD Plus เมื่อวันที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมนิลพยัคฆ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช จัดประชุมสอบทานร่างรายงานการประเมินตนเองเพื่อรับการประเมินภายนอกตามเกณฑ์มาตรฐาน iJAD Plus จาก 3 ประเทศ คือ ประเทศญี่ปุ่น ประเทศไต้หวัน และประเทศไทย โดยมีดร.สมปอง รักษาธรรม รักษาราชการแทนอธิการบดีเป็นประธาน เพื่อสอบทานร่างรายงานการประเมินตนเอง ตามมาตรฐานการประเมินและตัวชี้วัดตามเกณฑ์ iJAD Plus ที่รับผิดชอบ และสรุปผลการสอบทานร่างรายงานการประเมินตนเอง มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช จัดเวทีคุณภาพสถาบันอุดมศึกษาครั้งที่ 14 เมื่อวันที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมนิลพยัคฆ์ ซึ่งมีดร.สมปอง รักษาธรรม รักษาราชการแทนอธิการบดี เป็นประธานในพิธีเปิด และได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ ดร.รัฐชาติ มงคลนาวิน ประธานอนุกรรมการกำหนดมาตรฐานการอุดมศึกษา และนาวาตรีหญิง ดร.กิติยา เอฟฟานส์ รองผู้อำนวยการ สมศ. มาเป็นวิทยากรในการบรรยายพิเศษเรื่อง พลิกโฉมมหาวิทยาลัยมิติใหม่ด้วยระบบ iJAD Plus ต่อด้วยพิธีมอบโล่รางวัลและเกียรติบัตร รางวัลการประกันคุณภาพการศึกษาภายใน ประจำปีการศึกษาพุทธศักราช 2565 และรางวัลแนวปฏิบัติที่ดีหรือ Good Practice โดยการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อยกย่องและเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่คณาจารย์ บุคลากร และหน่วยงาน ที่ปฏิบัติงานด้านการประกันคุณภาพการศึกษาของมหาวิทยาลัย และเผยแพร่ผลงานแนวปฏิบัติที่ดีที่ชนะการประกวด เพื่อเป็นแบบอย่างในการดำเนินงานด้านต่างๆ ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์และเรียนรู้การดำเนินงาน เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผลที่ดียิ่งขึ้น